สวัสดีครับกลับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องรถสวยนะครับจากบริษัททอโต้นะครับวันนี้กับผมเซลแม็กนะครับที่บริษัทด้านขายบริษัททอโต้เช่นเคยนะวันนี้ผมอยู่กับ Fortuner นะครับที่ทอโต้สาขาหนึ่งนะครับผมสาขานี้มีรถให้เลือกมากกว่าร้อยคันเลยนะครับใครตามหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอยู่นะครับผมได้แบรนด์หลักได้รถสวยไมล์น้อยนะดูคลิปนี้เลยครับ Fortuner คันนี้นะครับได้เป็นรุ่น สองจุดแปด นะครับ Sigma โฟร์ หลังคาดำ Blacktop นะครับเป็นตัว Legender นะครับเรียกได้ว่าท็อปสุดเลยนะครับใครชอบรถ Fortuner ชอบตัวท็อปชอบหลังคาดำนะคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยกริบนะครับเพราะว่าคันนี้วิ่งมาแค่ หกหมื่น โลเองนะลูกค้าลองคิดดูนะคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบห้า นะ รถ ห้า ปีนะครับวิ่งมา หกหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับเฉลี่ยปีหนึ่งแค่ หนึ่งหมื่น นิดๆเองนะครับ หนึ่งหมื่น นิดๆนะลูกค้า ได้รถสวยขนาดนี้เลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะ คันนี้นะครับดีไซน์สวยทันสมัยออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยให้มาครบหมดเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยจะเห็นเลยว่าดีไซน์เขาสวยนะอย่างแรกเลยนะครับนี่ ที่โลโก้ของ Toyota มันจะมีเลนส์ครอบอยู่นะครับเห็นไหมนี่มีครอบเลนส์นะคือเขาไม่ได้มีแค่ความสวยนะครับแต่ว่ามันมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับเขามีในส่วนของ Adaptive มาให้นะสามารถล็อกความเร็วได้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะช่วยเตือนการชนด้านหน้าให้เราได้ด้วยนะครับมาพร้อมนี่เห็นไหม คือกล้องเนี่ยเขาจะมีมาให้รอบคันเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นกล้องแบบสามร้อยหกสิบองศารอบคันนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันเช่นเดียวกันนะครับด้านหน้ามีให้นะครับด้านหลังมีให้ด้วยนะทะเบียนคันนี้ต้องบอกก่อนนะครับพี่ ทะเบียนคันนี้ ไม่ได้รวมในราคารถนะครับไม่ได้รวมในราคารถนะ คือถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้นะครับแคปหน้าจอมานะแคปผมมาเดี๋ยวผมขอราคาพิเศษให้จากบอสเลยนะครับเป็นป้ายทะเบียนประมูลนะครับของกรุงเทพด้วยนะครับเจ็ดห้าเจ็ดห้าป้ายสวยนะครับเป็นป้ายทะเบียนของกรุงเทพด้วยนะครับราคาผมบอกเลยว่าไม่เบาแต่ว่าถ้าพี่อยากได้นะครับพร้อมรถคันนี้นะ แคปหน้าจอมาแล้วบอกน้องแอดมินนะครับเดี๋ยวผมขอพิเศษให้เลยนะครับไฟหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะมาพร้อมไฟ แอล อี ดี แบบครบครันเลยสวยนะครับไฟตัดหมอกให้มาแล้วนะครับผมนี่บอดี้เดิมหมดเลยนะครับแม็กนะครับเป็นไซส์ ยี่สิบ นิ้วนะครับเป็น two-tone ปัดหน้าเงานะสภาพแม็กค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับมีแค่คราบฝุ่นคราบสกปรกนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับผมได้ยางเป็น สองหกห้าทับห้าสิบ นะครับผมพร้อมใช้ยางสวยพร้อมลุยเลยนะครับคันนี้เป็น Sigma โฟร์ นะครับก็คือเขาจะเป็นรถขับสี่นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อแต่ว่าลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับสี่ล้อเนี่ยมันปรับขับสองได้ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับถ้าขับไปทำงานในเมืองส่งลูกไปโรงเรียนนะครับผมหรือว่าขับท่องเที่ยวทางไกลที่เป็นทางลาดนะครับผม สามารถขับสองได้นะปรับไฟฟ้าได้นะครับเสาร์อาทิตย์นะครับอยากพาลูกไปลุยคลองมะเดื่อนะครับอยากจะขึ้นผาตัดนะครับผมบอกเลยว่าปรับขับสี่ก็มีมาให้ใช้นะครับผมนี่เลยนะบริเวณกล้องเนี่ยอย่างที่บอกไปให้มารอบคันนะครับกระจกมองข้างก็จะมีกล้องมาให้ด้วยนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนี่ส่วนตัว กระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีดำเพราะว่าตัวรถเนี่ยที่เป็นหลังคาดำนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ตรงนี้ไปแล้ว ส่วนบนของรถทั้งหมดนะครับ จะคุมโทนสีดำหมดเลยนะคุมโทนสีดำหมดเลยสวยนะครับ มีในส่วนของระดับหลังคามาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมมือจับจะเป็นโครเมียมมาให้ทั้งสี่บานเลยโอ้โหสวยจริงนะครับผมคันนี้ได้เป็นกุญแจแบบ smart keyless ด้วยนะครับ บันไดเหยียบขึ้นนะ สภาพสมบูรณ์นะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเด็กเล็กนะครับผู้หญิงขึ้นได้สบายๆเลยนะนี่และที่สำคัญเขามีมือจับมาให้ด้วยนะครับเวลาขึ้นก็แบบว่าสามารถจับนะครับแล้วก็ขึ้นอ่า ขึ้นลงง่ายๆสบายๆนะครับผม ข้างในได้เป็นเบาะหนังนะครับเป็นแบบ two-tone นะตัวเบาะเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับแต่บริเวณปีกเบาะจะมีตัดด้วยสีขาวมาให้นะครับดูสวยดูโปร่งนะครับเบาะคู่หน้านะเขาจะได้เป็นแบบปรับไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้านะครับและแอร์แบ็กด้านข้างมีมาให้นี่เขาจะเขียนไว้นะครับ เอส อาร์ เอส Airbag นะครับนี่ ก็คือตัว Fortuner เนี่ยน่าใช้เพราะว่าในเรื่องของรถครอบครัวเนาะต้องเน้นในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับคันนี้นะฟังเพลงเพราะแน่นอนนะครับตัวท็อปนะจะได้ลำโพงเป็น เจ บี แอล มาให้ทั้งคันเลยนะครับ จะมี เจ บี แอล ให้เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะ Legender เกียร์ Sport ถึงจะมีให้นะครับนี่ข้างในสวยเลยนะครับฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีรอยขีดเขียนใดๆนะ เรื่องโครงสร้างไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเกรด A แท้ๆนี่ รอยเม็ดสปอตสวยงามนะครับผมรอยเหล็กเห็นไหมเชื่อมกันไม่มีบิดเบี้ยวนะครับไม่มีคราบสนิมบริเวณเนี่ยเห็นไหมด้านบนฝ้าเพดานนะ คือถ้ารถมันมีความชื้นมาหนักนะครับรถเช่นรถแช่น้ำนะ ฝ้ามันจะไม่สวยอย่างนี้นะครับอันนี้ฝ้าคือฝ้าเดิมฝ้าสวยเลยเข้าไปข้างในเนี่ยมองเห็นเลยว่าข้างในสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีคราบสนิมไม่มีคราบน้ำนะครับ นี่คือรถโครงสร้างเกรด A เราคัดมาให้ลูกค้าอย่างดีนะครับที่สำคัญนะครับก่อนส่งมอบรถทุกคันจะมีการตรวจเช็คให้นะครับจากสถาบันกลางนะพวก inspection นะครับจัดมาให้ครบคันเลยนะ ด้านหลังนะครับขออนุญาตขึ้นรถหน่อยนะครับขึ้นง่ายอยู่แล้วนะ Fortuner อ่านี่นี่ ให้ดูนะ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม Fortuner มันมันนิยมนะในรถครอบครัวไซส์ใหญ่อะหนึ่งเลยคือมันนั่งสบายนะครับ นั่งสบายไม่ใช่แค่คนขับคนข้างๆข้างหน้านะ ข้างหลังก็นั่งสบายนะครับเนี่ยเห็นไหม บริเวณ legroom คือโอ้โหเหลือๆนะครับเหลือๆเลยนะครับ headroom ก็สบายๆเลย ด้านหลังเขาจะมีในส่วนของแอร์มาให้นะ ตัว Fortuner เนี่ยเขาให้เป็นแอร์ราวตอนบนมาให้เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของแผงที่เราจะสามารถควบคุมในเรื่องของตัวพัดลมได้นะครับ หรือว่าเป็น auto ปรับได้นะครับ แล้วก็มีแผงไฟเปิดปิดนะครับเซตได้เองเนาะด้านหลังจะมีในส่วนของนี่ อันนี้ผมชอบนะ คือเวลาเราไปต่างจังหวัดนะครับ บางครั้งเราต้องทำงานด้วยเนาะตามภาษาคนมีความรับผิดชอบเนาะก็จะมีงานให้ทำนะครับเพราะนั้นเนี่ยบางคนจะพกโน้ตบุ๊กไปนะครับทำยังไงดีโอ้โหเกิดลูกค้าทวงงานด่วนซะอย่างนั้นนะครับ เสียบไฟบ้านได้นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ รองรับการใช้แบบไฟบ้านได้เลย นี่คุ้มค่ามากๆนะครับ หรือว่าถ้าจะชาร์จมือถือทั่วไปปกตินะ ก็จะมีในส่วนของนี่นะครับ ให้มา สอง อันนะครับสำหรับ ยู เอส บี ที่ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ โอ้โห ครบครันเลยนี่ อันนี้เป็นแบบว่าที่ห้อยถุงแกง คือบางทีเราซื้อของร้อนมาเราไม่อยากวางบนเบาะที่มันเป็นเบาะหนังใช่ไหมเราก็ใช้วิธีห้อยเอานะครับ ห้อยถุงแกงนี้เอานะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายมีให้นะ แล้วสามารถพับเก็บอย่างนี้ได้นะครับ เพื่อความเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ครบครันนะด้านหลัง เบาะตรงกลางนะครับ คือถ้าเกิดว่าตรงนี้เรานั่งสองคนนะ มันก็จะสามารถดึงเบาะตรงกลางลงมาได้นะครับดึงลงมา แล้วเราก็เอาเป็นที่พักแขนนะครับ หรือว่านะ ถ้าเกิดว่าเรามีที่วางแก้วน้ำใช่ไหม เราสามารถที่จะกดตรงนี้นะครับ นี่ วางได้สองแก้วนะครับ วางได้สองแก้วเลย ถ้าไม่ใช้ที่วางแก้วน้ำนะครับ เราซ่อนเข้าไปข้างในนะครับ ที่พักแขนนะครับ บุหนังอย่างดีนะครับ ผมแล้วสภาพเนี่ยเห็นไหม เบาะไม่มีชำรุดฉีกขาดไม่มีซีดนะครับ ไม่มียับเลย สวยน่าใช้นะครับผมนะข้างในก็ประมาณนี้นะข้างหลังนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดู คืออีกอย่างหนึ่งที่ที่ดีมากๆของ Fortuner นะคือ ลูกค้าจะสังเกตเห็นว่าตัวกระจกเนี่ยบานใหญ่นะครับ บานใหญ่ทุกตำแหน่งเลย เวลานั่งข้างในมันจะรู้สึกโปร่งโล่งนะครับ สบายมากๆนะ คันนี้นะครับ ฝาท้ายจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ นี่มาดูหน่อยอ่าเปิดขึ้นลงนะครับ smooth smooth แบบนี้เลย แล้วก็จะมีเสียงเตือนนะครับ ว่ามีฝาท้ายกำลังเปิดนะจะได้ระมัดระวังนะครับผมนะมาพร้อมก้านโช้คนะครับ ไฟฟ้าขนาดใหญ่เลยนะครับผมและก้านโช้คสภาพดีไม่มีเสียงเย็ดอาร์ตนะครับ นี่ตัวโครงสร้างโครงถังโอ้โหกิบนะครับหัวนงหัวน็อตนะ เห็นไหมรถสวยนะครับรถเนี่ยเป็นรถบ้านนะครับ เจ้าของเดิม ซื้อสดป้ายแดงไม่ผ่านมือไฟแนนซ์นะครับรถบ้านมือเดียวป้ายแดงแน่นอนนะครับผมนี่เห็นไหมเบาะแถวที่สามนะครับแทบไม่เคยใช้นะสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของตัวยางรองด้านหลังมาด้วยนะครับ ผมก็คือว่าเวลาเราวางของถ้าเกิดไม่มีแผ่นยางรองใช่ไหมสมมุติว่าเราวางของอ่ะนะครับ มันก็จะเป็นตัวพรมอย่างนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราวางของให้บ่อยนะครับ มันจะทำให้พรมมีการชำรุดได้นะครับ อย่างอันนี้ก็มียางรองมาให้ครบคันเลยนะครับ แต่ว่าพวกยางอะไหล่อยู่ใต้ท้องรถนะลูกค้านะ แต่เรามีให้ครบหมดนะครับยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอ่ะผมจะเช็คให้ลูกค้าทุกคันก่อนส่งมอบรถนะครับนี่สวยเลยน่าใช้นะ อันนี้จะเป็นที่เก็บในส่วนของตัวแม่แรงนะ นี่ มีให้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบในฟังก์ชันฝาท้ายของเขานะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ลูกค้าตัวนี้ จะเป็นในส่วนของ Kick Sensor นะครับ ข้อดีของ Kick Sensor คืออะไรนะ ถ้าสมมติว่าเราจะอ่ะสมมติเปิดผมเปิดเอาของใช่ไหมแล้วผมก็แบบหยิบของมาชิ้นใหญ่ โอ้โห จะจะปิดฝาท้าย ปิดไม่ได้ใช่ไหม Kick Sensor ก็คือว่าให้เราเนี่ยสามารถใช้เท้านะครับ ใช้เท้าเนี่ยเตะลงไปด้านล่างตรงนี้นะครับผมนะตำแหน่งจะอยู่ตรงประมาณนี้นะลูกค้าตำแหน่งจะอยู่ตรงแถวๆตรงนี้นะครับ เตะลงไปนะครับ แล้วก็เราถอยหลังออกมานะครับ ถอยหลังออกมาแล้วประตูก็จะปิดให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเตะนะครับ ก็กดปิดได้ปกติเลย เห็นไหมเขาเรียกว่าคิดมาให้แล้วนะครับ รวมถึงนี่กันหนีบมีให้นะครับ บางทีเราแบบว่าปิดแล้วยกคอมาแล้วนะครับ ลูกเราเดินมาไม่ทันระวังนะครับ ประตูนะครับ เมื่อมันมีอะไรมากระทบปุ๊บเนี่ย มันจะค้างไว้ให้อย่างนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ แล้วเราสามารถที่จะกดเปิดขึ้นใหม่ได้ อ่า เห็นไหมรถครอบครัวนะครับ มันต้องออกแบบดีไซน์มาโดยคำนึงถึงผู้ใช้งานอย่างดีแล้วนะครับเขาคิดมาให้หมดเลยนะเขาคิดมาให้หมดเลยนะ ค่อนข้างค่อนข้างชื่นชอบนะครับ นี่สัญลักษณ์นะครับผม Sigma โฟร์ มีให้นะสำหรับรถขับสี่นะครับ แล้วดูนะ ขอบคิ้วต่างๆของคำว่า Fortuner เนี่ย ถ้าเป็นตัว Legender ถ้าเป็นตัว ที อาร์ Sport เนี่ยเขาจะไม่ให้เป็นโครเมียมนะ แต่เขาจะให้มันเป็นสีขาวก็เป็นสีดำแบบนี้แหละนะครับ นี่เลย สองจุดแปด Legender แท้ๆจากโรงงานนี่ฟอนต์นี่ของเดิมหมดนะ เดิมโรงงานหมดเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยเซ็นเซอร์เขาให้มาถึง ห้า ตำแหน่งเลยนะลูกค้านะ กันสิ่งกีดขวางนะครับ ผมเรียกได้ว่าถอยหลังถอยจอดเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับ สวยน่าใช้นะในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานเนาะพามาดูของคนขับหน่อยดีกว่านะครับนี่ อย่างแรกเลยนะครับ อันนี้ basic จริงๆเนาะบางคันก็ไม่ได้ให้นะ แต่ว่านี่คือ basic เนาะก็คือว่ากระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ ผมแล้วก็มีการ control กระจกทั้งสี่บานนะนี่ basic อยู่แล้วเนาะสำหรับรถระดับนี้นะครับนี่แล้วดูนะ scuff plate นะครับคำว่า Legender นะครับให้มาครบเลยนะครับผมนะถ้าเป็น Fortuner รุ่นอื่นมันจะให้เป็น scuff plate ที่เป็นคำว่า Fortuner นะแต่พอเป็น Legender มันจะให้คำว่า Legender มาอ่าเบาะไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ผมนี่มาพร้อมปุ่ม push start นะครับมีให้พวงมาลัยนะครับ ผมขนาดกำลังเหมาะมือนะครับหุ้มหนังเดินด้ายมาให้สวยๆเลยนะครับ บริเวณหัวพวงมาลัยเนี่ยตกแต่งลายไม้สวยๆเลยนะครับ รวมถึงตัวนี้นะรอยรถต่างๆเนี่ยสภาพสมบูรณ์นะครับเห็นไหมมันไม่มีรอยหลุดลอกเลยนะครับ สมบูรณ์มากๆนะตัวกลางมีมาให้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูนิดนึงดีกว่านะครับลูกค้าอ่ะอย่างคันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ ตอนนี้รถผมจอดอยู่นะรถผมจอดอยู่นะ แล้วตอนนี้ parking sensor มันแจ้งเตือนนะครับ แจ้งเตือนบริเวณล้อด้านหน้านะครับ แล้วก็บริเวณเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวต้องไปเช็คนะครับให้ช่างเช็คให้ แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ พวกเซ็นเซอร์พวกนี้นะครับ เวลามีอ่ะมันเป็นประโยชน์ต่อลูกค้านะ เพราะว่ามันจะช่วยตรวจสอบความผิดปกติของรถให้เราก่อนที่เราจะขับขี่นะครับ แต่ว่าเราเนี่ย setting ได้หลายอย่างนะครับเนี่ยเห็นไหมหน้าจอมัน setting ได้หลายอย่างเนาะตั้งค่านะครับ อันนี้จะเป็นแจ้งเตือนนะครับนี่พวกล็อกเลนนะครับล็อกเลนล็อกความเร็วนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นในส่วนของทั่วไปนะ information ทั่วไปนะครับ ตัว information ทั่วไปที่ให้ดูก่อนเลยอย่างแรกก็คือตรงในส่วนของเลขไมล์นะครับผมคันนี้อย่างที่บอกไปครับ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด โลนะครับ ถือว่าไม่ได้เยอะนะ กับรถปี สองพันยี่สิบ นะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลชัดเจนดีนะครับ ไม่มีปัญหาเลย ในโซนของจอกันบ้างนะครับ นี่สวยเลยนะครับ touch screen ได้นะครับผมมากดได้เลย แต่แล้วก็มันจะมีในส่วนของโอ้โหหลายอย่างอ่ะคือต้องมาลองใช้นะลูกค้าเยอะมาก คือตอนนี้มันทำได้หลายอย่างนะ ผมเองก็อาจจะแบบใช้ไม่ค่อยเป็นนะ ลูกค้าต้องมาลองดูนะครับเห็นไหมมันจะมีแบบว่าตัวกดอย่างนี้นะครับ เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะไปอยู่ที่โหมดไหนนะครับผม โดยปกติแล้วก็ทำได้หมดนะครับ Apple CarPlay มีให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ Bluetooth นี่ basic อยู่แล้วนะครับ สั่งการด้วยเสียงมีมาให้นะครับ โอ้โห ครบครันเลยนะ ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นสถานะของ Airbag นะครับ ติดแบบนี้ก็ปกติเนาะ Passenger Airbag ก็คือ Airbag ของผู้โดยสารนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับจะได้เป็น Air Auto ด้วยนะครับ ครบครันเลยนะครับ ปรับตั้งได้ง่ายนะครับ แสงสีสวย นี่อันนี้เป็นในส่วนของพัดลมนะครับ อันนี้เป็นอุณหภูมินะ แล้วก็ตำแหน่งนะครับ แอร์ออกที่เท้าออกที่หน้านะครับ ฝ้าหรือว่าอะไรปรับตั้งได้หมดเลยนี่ ส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้สำคัญนะลูกค้า ตรงนี้นะครับเป็นปุ่มในการปรับนะครับในการขับเคลื่อนนะ จะเป็นขับสองล้อนะครับ ขับสี่ล้อ หรือว่าจะเป็นสี่ล้อเกียร์ต่ำปรับได้หมดเลยนะครับ เผื่อบางทีลูกค้าแบบว่าอยากขับในเมืองอ่ะส่วนมากปรับขับสองอยู่แล้วนะครับ เพราะขับสี่อ่ะมันจะเปลืองน้ำมันนะลูกค้า ขับสี่ผมแนะนำไว้ให้ลูกค้าใช้เวลาที่รถติดหล่มนะครับ รถติดหล่มขับทางลุยๆหน่อยทางที่ไม่ค่อยเรียบนะครับ ปรับขับสี่นะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราขับในเมืองอยู่แล้วอะครับ เราปรับขับสองดีกว่านะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะ ในส่วนของคันนี้จะมีในส่วนของรองรับ wireless charger มาให้นะครับ มือถือใครที่ใช้ได้ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับนี่เปิดปิด smooth smooth เลยนะครับ สวยตกแต่งลายไม้มาให้ทั้งคันเลยนะครับบริเวณคอนโซลกลางนี่สวยมากนะครับ ออปชั่นฟังก์ชันต้องมาลองเล่นดูนะลูกค้าเยอะนะ Eco Mode นะ Normal Smooth Sport นะครับ Auto Stop นะการเลื่อนถลายให้มาครบครันเลยนะครับ ข้างในก็ประมาณนี้นะครับ สวยน่าใช้อยู่แล้วนะครับ พูดถึง Fortuner ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับ รู้ดีนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องบ้างดีกว่านะครับ ว่าคันนี้สวยแค่ไหนครับ บริเวณห้องเครื่องนะครับผมพาเริ่มที่ฝากระโปรงก่อนดีกว่านี่เราจะเห็นเลยว่าสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์มีอยู่แล้วก็ในส่วนของเมสปอตนะครับสวยงามนะตำแหน่งเมสปอตเนี่ยผมจะบอกเลยว่าใครที่ดูรีวิวรถของโตโยต้ามาบ่อยๆนะมันจะทำเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วดูนะเนี่ยรอยซีลนะครับเดิมๆหมดนะครับลูกค้า มันเช็ครถเนี่ยนะครับเราสามารถตรวจสอบได้นะตัวน็อตเนี่ยนะ ไม่มีขยับเขยื้อนนะครับไม่โดนประจงประแจมาแน่นอนนะครับโอ้โหข้างในนะรอยซีลเดิมๆอยู่กันแบบสวยๆเลยนะครับแผ่นเพจนะของตัวรถนี่อยู่ครบครันนะครับแบตเตอรี่สภาพดีอยู่แล้วนะครับสตาร์ทเครื่องเมื่อกี้นะผ่านฉลุยเลยนะครับฝาครอบเครื่องอยู่ครบนะครับรอบๆเครื่องยนต์นะครับไม่มีคราบน้ำมันนะครับแล้วก็ภายในรถห้องเครื่องเนี่ยจะเห็นเลยว่าสมบูรณ์ทุกจุดเลยนะครับไม่มีคราบสนิมนะครับผมไม่มีสายไฟชำรุดฉีกขาดใดๆนะครับตัวบริเวณคานนะครับนี่เห็นไหม คานซ้ายนะครับคานขวาเนี่ย เห็นเลยว่าพวกตัวสีคานเนี่ยมันจะเหมือนเหมือนกันเลยนะครับรวมถึงบริเวณคานหน้าเนี่ยสภาพสมบูรณ์นะครับมันมีแค่ร่องรอยตัวไม้ค้ำเฉยๆนะที่เหลือเนี่ยสภาพสมบูรณ์หมดเลยนะครับตัวน็อตไม่เคยขยับขยับเลยนะครับสวยนะอยากให้มาลองขับกันก่อนนะครับใครที่ตามหา Fortuner อยู่นะครับที่ได้ไมล์น้อยนะครับได้ตัวท็อปนะได้หลังคาดำ Blacktop ที่สำคัญทะเบียนคันนี้นะครับถ้าอยากได้ราคาพิเศษมีให้นะครับ ทดลองขับฟรีนะครับหรือว่าอยากจะขอรายละเอียดเพิ่มเติมขอรูปเพิ่มเติมหรือจะปรึกษาเรื่องการออกรถนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อสดนะครับหรือว่าไฟแนนซ์นะสามารถทักหาน้องแอดมินได้เลยนะครับตามเบอร์ด้านล่างตรงนี้นะครับมีน้องแอดมินคอยดูแลลูกค้าอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปนะครับฝากกดติดตามช่องของ Thor Auto เอาไว้ด้วยนะครับรถสวยมีมาให้ทุกๆวันเลยและมีทุกแบบนะครับทั้งรถเก๋งรถกระบะนะครับรถ เอส ยู วี รวมไปถึงรถตู้แบบ วี ไอ พี เราก็มีให้นะครับและถ้าอยากเจอผมอีกนะครับก็อย่าลืมติดตามช่องนี้ไว้นะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ